นะในสังคมมันก็มีคนแปลกๆนะ หลายอย่าง นะพี่เดก็ นะก็เป็นกระโถนเป็นอะไรให้เป็นเวทีเป็นกระโถนให้นะครับกับทุกคนนะฮะใครอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรก็มาได้ นะทุกเรื่องฮะ นะส่วนความประพฤติอะไรก็คงไม่มีใครรับรองเมื่อวานนี้ก็มาว่าบอกว่าจะไม่เบี้ยวไม่อะไรเขา ก็ว่าไปวันนี้ก็จ่ายเช็คบอกจ่ายเช็คแน่ดันจ่ายล่วงหน้า100 ปีจุกรูนะก็ว่ากันไปครับ ตะกี้อมรินทร์ทีวีก็มาสัมภาษณ์ว่าการจ่ายเช็คแบบนี้เป็นไงเราบอกเราไม่ทราบไม่รู้เจตนาเขาแต่โดยทั่วไปคงไม่มีใครจ่ายเช็คล่วงหน้าเป็น100 ปีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะ จ่ายเช็คล่วงหน้าเป็น100 ปีนี่เป็นเรื่องที่แปลกนะก็เป็นเช็คเสียไปเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะถ้ามองในแง่กฎหมายก็อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่สุจริตแต่เธอก็บอกว่าเธอตกใจ เราก็ไม่รู้ตกใจอะไรมากหรือตกใจที่ว่าทัวร์ลงมั้งเพราะว่าไปออกรายการโหนกระแสวันนี้คนก็ วิพากษ์วิจารณ์เธอในลักษณะเป็นคนเหลี่ยมเป็นคนอะไรต่าง แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเธอเป็นหนี้มีหนี้มีสินมีหมายจับไปโกงไปเบี้ยวไปอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายซึ่งผมบอกทางบก.ข่าวช่อง3ว่าถ้ามีหมายจับก็ส่งมาเลยนะมีหมายจับก็เอาไปจับเขาเลย นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ควรไปใส่ร้ายกันเราก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะแต่ถ้ามีก็ ส่งหมายจับมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้ตำรวจเข้าไป นะครับแต่ผมถามเธอว่ามีหมายจับเธอบอกไม่มีเราก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปรับรองความประพฤติอะไรของคุณคุ้ย นะทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่เวรแต่กรรม <laughs> แล้วแต่เวรแต่กรรมก็คงไม่มี ใครจะไปช่วยเธอได้ กรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับผิดชอบไปนะครับนะในสังคมก็มีเรื่องแปลกๆเยอะ นะแปลก เราก็ไม่รู้ว่าแต่วันนี้ที่ผมเห็นก็คือสงสารหมา หมาทองดีเป็นหมาที่น่ารัก นะผมดูน่ารัก นะครับก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่เจ้าของคนไหนก็อยู่คุณกล้วยหรือเปล่าก็ว่าไป นะครับเป็นหมาที่น่ารักนะทองดีนะน่ารักนะผมเป็นคนรักหมา วันนี้ไม่ได้สงสารคุณกล้วยนะสงสารใครสงสารหมา นะว่าเนี่ยมันต้องกลับไปอยู่กับเจ้าของแล้วนะแล้วไม่รู้มันจะหลุดมาหรือยังไงอะไรไงแต่หมาน่ารัก นะหมาจรจัดตัวนี้น่ารัก ผมก็มีไอ้เฮงไอ้ไร ไอ้โชคไอ้ดีมี4ตัวแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะอะไรยังไงกับหมานะ ว่ากันไป เรื่องหมาหมาแต่กลายเป็นดราม่าทุกช่องเลย นะครับแล้วก็มาจ่ายเช็คล่วงหน้า100 ปีนะเดี๋ยวก็หาทาง ใช้น่งใช้หนี้เข้าไปแล้วก็จะมีพวกอะไร ค่ารักษาพยาบาลหมาอะไรต่างๆเห็นมาทวงกันในรายการ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรกันต่อไปนะครับ เหรอ นะก็ไม่รู้ว่าจะอะไรกันต่อไปใช่ไหม เหรอ มีนักข่าวมาอีกแล้วเหรอ นักข่าวมาอีกแล้ว ก็คงจะเรื่องหมาหมาอีกแล้วมั้งเนี่ยวันๆเนี่ยไม่จะให้สัมภาษณ์แต่เรื่องหมานะเรื่องนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็สงสารหมา มากที่สุดนะ นะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน บางคนบอกว่านึกว่าจะรับว่าความ <laughs> จะเลิกติดตามไม่เป็นไรนะครับ ใครนะ อ๋อนะครับคุณณัฐพงษ์หนุ่ยกีบศรีบอกจะเลิกติดตามผมไม่เป็นไรนะครับเลิกติดตามได้นะครับ <laughs> นะจะเป็น FC กันไม่ต้องมาขู่พี่เดนะณัฐพงษ์หนุ่ยกีบศรีนะฮะ ใครจะเลิกติดตามพี่เดนี่ก็เลิกได้เลยนะครับไม่ต้องมาขู่กันนะครับเพราะว่าเราเป็น FC เป็นอะไรต่างเนี่ย นะจะต้องไม่ข่มขู่กัน <laughs> ใคร นะ นะครับ
เขาโทรหา
อ๋อ <laughs> ได้
เอาก่อนเลย
ครับนะครับ
ผมรอได้ผมรอ
นะครับ นะ FC กันไม่ต้องมาขู่นะเลิกติดตามอะไรใครเลิกติดตามก็เลิกได้ นะครับนะก็สบายๆเรื่องราวก็อยู่ประมาณขนาดนี้ นะเรื่องหมาหมา <laughs> นะครับเดี๋ยวดูอ่านคอมเมนต์สักหน่อยนะครับมีคนมาเยี่ยมนะมาสวัสดีปีใหม่กัน นะครับก็สบายๆนะครับ นะคนที่เรามาหาเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนดีหรือคนอะไรต่างๆนะครับ นะมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับทุกเรื่องทุกราวนะครับ นะ นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจไหมวันนี้
ไม่มี
นะหรือไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
เหรอ
คือนี่แหละค่ะ
เหรอฮะ
แรงสุดคือแค่อันนี้แหละค่ะ
ก็เนี่ยแหละเรื่องนี้แหละครับ
แรงสุด
ก็ใครมีอะไรอยากถามไหมครับ ไม่น่าจะลงมารับคดีอะไรต่างๆนะครับ เรื่องเช็คอาจารย์รู้ยังครับรู้แล้วครับ เรื่องเช็คนะรู้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเขาก็ต้องหาเงินไปจ่ายคุณหนุ่มกรรชัยคุณหนุ่มกรรชัยก็จ่ายไปแล้วนะครับ2668ไปแทงหวยแล้วกัน นะครับตามไว้ดูขำๆเขาอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะ คดีแตงโมเหรอคดีแตงโมก็เขากำลังจะจำลองสถานการณ์กันนะ จำลองสถานการณ์กัน นะ จำลองสถานการณ์กัน ถามว่าจะรื้อฟื้นคดีได้ไหมต้องถามคุณอัจฉริยะนะผมไม่อยากไปตอบอ๋อคดีทนาย อัจฉริยะนะผมไม่อยากไปตอบอ๋อคดีทนาย อะไรต่างๆนะครับของทนายตั้มยังไม่ฟ้องอัยการสั่งสอบเพิ่มนะครับ นะครับสั่งสอบเพิ่มอยู่นะครับอันนี้มีอะไรนะดูอ่านนี่มันไกลนะ ตัวเล็ก คืออย่าไปว่าทนายเลยครับนะ เขาไม่ได้ไปช่วยอะไรเลยนะครับเขาแค่ไปเป็นเพื่อนในการออกรายการทีวีทนายกุ้ง ทีวีทนายกุ้ง จากเยอรมันก็คุณสมหมาย เช็คลูกความอาจารย์เบิกได้อีก100 ปีก็เดี๋ยวเขาจะเอาเงินไปจ่ายแทนนะเขียนเช็คล่วงหน้าไป100 ปี <laughs> แหม สัญญาณขาดขาดหายหาย เรื่องหมาหมาไม่มีอะไรครับอย่าไปซีเรียสเยอะ สอบถามหน่อยครับอะไรเนี่ยค้างค่างวดโดยอะไรเนี่ย นะครับเอ้า เงิน 20,000 ทำไมต้องเขียนเช็คผมคิดว่าเขาอาจจะไม่มีหรือเปล่านะก็เลยเขียนเช็คจริงๆโอนเงินก็จบเขาอาจจะยังติดขัดเรื่องเงินมั้ง นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ หรือเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้บอสครบกำหนดฝากขังแล้วอ๋อ ถ้าครบกำหนดฝากขังพรุ่งนี้อัยการก็คงฟ้องวันนี้คุณแคนโดไปร้องเรียนมันญาติทนายความบอสพอลนะครับก็ว่ากันไปครับ เรื่องของเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมครับเชื่อครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับนะ ว่ากันไปนะครับ นะโอเคแค่นี้ก่อนนะครับมีแขกมาเยี่ยมนะครับเอาแค่นี้นะสวัสดีพรุ่งนี้เจอกัน